มาต่อกันที่คนเกิดวันพุธกลางคืนนะคะโอเคสวัสดีค่ะคนที่เกิดในวันพุธกลางคืนมาดูกันว่าสัปดาห์นี้ ยี่สิบเก้า มิถุนายนถึง ห้า กรกฎาคมจะมีข่าวดีสิ่งดีๆเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นกับคุณกันบ้างนะสับสดๆกันนะขอดูพลังงานหน่อยนะคะว่าจะมีข่าวดีสิ่งดีๆเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นกับคุณกันบ้างใบแรกมาก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์รักเลยนะอ่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยจ้า อืม เซนแรง เซนแรง อืม โอ้โหชีวิตดีกว่าเดิม ชีวิตดีกว่าเดิมถึงเวลาของคุณแล้วแหละนะคะสำหรับคนที่เกิดในวัน พุธกลางคืนต้องบอกเลยว่าสัปดาห์นี้ ยี่สิบเก้า มิถุนายนถึง ห้า กรกฎาคมเป็นช่วงเวลาที่ดวงชะตาชีวิตของคุณจะดีกว่าเดิมค่ะโอ้นะ ก่อนหน้านี้อึดอัดใจหลายอย่างเลยเหมือนกันเนาะนะไม่ว่าจะเป็นอาจจะอึดอัดคนก็แล้วแต่นะศัตรูคู่แข่งอะไรต่างๆเยอะแยะไปหมดเลยนะอาจจะทำให้คนรู้สึกอึดอัดใจไม่สบายใจหรืออยากจะออกจากปัญหาอุปสรรคนี้ไปให้ได้แต่ยังออกไม่ได้สักทีต้องบอกเลยว่าสัปดาห์นี้ดูเหมือนกับว่าดวงชะตาของคุณกำลังเปลี่ยนผ่านไปสู่จุดที่โอเคขึ้นนะคะเซนส์ของคุณจะรุนแรงนะคะดีทั้งในแง่ของการงานก็จะสามารถป้องกันปัญหาอุปสรรคต่างๆได้ ดีในแง่ของธุรกิจก็ดูเหมือนกับว่าจะรู้ว่าใครดีไม่ดีใครเข้ามากับเรานะหวังผลประโยชน์อย่างไรนะคะคุณจะสัมผัสได้นะคะดีในแง่ของการเงินดูเหมือนกับมีโอกาสที่จะบริหารจัดการการเงินได้เป็นอย่างดีทำให้แคล้วคลาดจากปัญหาอุปสรรคต่างๆนะหรือการติดขัดในเรื่องของการเงินนะหากเป็นในเรื่องของความรักก็ต้องบอกว่าเซนส์แรงเซนส์แรงพอที่จะทำให้ดวงชะตาความสัมพันธ์มันโอเคขึ้นรู้ว่าใครดีไม่ดีกับคุณอย่างไรมันเหมือนกับว่าสัปดาห์นี้จะเป็นสัปดาห์ที่ดวงชะตาชีวิตของคุณจะดีขึ้นหรือดีกว่าเดิมหากช่วงที่ผ่านมาติดขัดมีปัญหาอุปสรรคมีศัตรูคู่แข่งนะคะมีคนคิดร้ายมีคนปอง ร้ายคิดไม่ดีด้วยนะหรือมีปัญหาอุปสรรคอะไรต่างๆก็แล้วแต่ในดวงชะตาชีวิตก็แล้วแต่นะสัปดาห์นี้ดูเหมือนกับว่าคุณจะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือนะหรือเป็นไปได้เหลือเกินว่าดวงชะตาเปลี่ยนผ่านไปสู่จุดที่โอเคขึ้นทำให้ชีวิตดีขึ้นในรอบด้านทั้งในเรื่องของการงานก็ดีขึ้นปัญหาอุปสรรคหมดไปนะคะหรือธุรกิจที่เคยมีปัญหาอุปสรรคมีอะไรที่มันไม่โอเคนะก็เปลี่ยนผ่านไปสู่จุดที่โอเคขึ้นนะคะการเงินโอเคขึ้นหลังจากที่อึดอัดติดขัดก็เป็นไปได้ว่ามันจะมีคนมาช่วยเหลือ support คุณทำให้คุณ มีการเงินที่ดีขึ้นหรือถ้าทำธุรกิจการค้าการขายก่อนหน้านี้อาจจะดู เงียบๆหรืออะไรต่างๆ ลูกค้าอาจจะเยอะขึ้นทำให้มีโอกาสทางการเงินเพิ่มมากขึ้นนะคะ หรืออะไรที่เคยติดขัดในเรื่องของการเงินอะไรต่างๆ ก็แล้วแต่ดูเหมือนกับจะคลี่คลายไปสู่จุดที่โอเคขึ้นนะคะ หรือแม้กระทั่งในเรื่องของความรัก หากช่วงที่ผ่านมามันอึดอัดมันคลุมเครือมันไม่ชัดเจน เป็นไปได้เหลือเกินว่าสัปดาห์นี้อาจจะเห็นแนวทางหรือโอกาสดีๆ หรือเสน่ห์ของคุณอาจจะมากพอเนาะจนกระตุ้นให้ใครที่ไม่ชัดเจนกับคุณก็ชัดเจนมากขึ้น หรือคนที่ไม่สนใจคุณอาจจะ take action กับคุณมากขึ้น โดยรวมทำให้ดวงชะตาชีวิตของคุณในสัปดาห์นี้ เป็นสัปดาห์ที่ดีกว่าเดิมนั่นเองอ่า ใครแล้วก็นายนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะ เพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะ ยินดีด้วยนะ